และในที่สุด ฉันก็ได้มันมา เพชรรัศมีจันทร์ เห็นไหม ฉันบอกเธอแล้ว ว่าเธอต้องทำสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ Lucky
พอลลี่ เธอไปบอกข่าวดีบอสใหญ่ได้แล้ว
ค่ะ
บอสครับ
มีอะไร
กว่าเราจะได้เพชรรัศมีจันทร์มาเนี่ย เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ
แกหมายความว่ายังไง
บอสไม่อยากเก็บไว้เอง แล้วทำเพชรปลอมขึ้นมาเอาไปให้บอสใหญ่แล้วครับ
แกอย่าพูดส่งเดชไปในเรื่องแบบเนี้ย ถ้าแกไม่รู้จักฮุสตินอฟดีพอ แกจะตายได้ง่ายๆ
ขอโทษครับบอส
ไปพักผ่อนได้ละ
ครับ
เสียดายเหรอคะ
เธอพูดเหมือนเธอไม่รู้จักฉันดีแล้วเธอล่ะ
มันสวยสมราคา สมคำร่ำลือ แต่ฉันไม่เคยอยากได้มันเลยสักนิด
เพราะอะไร
เพราะฉันไม่อยากตาย
เธอคิดถูกแล้วพอลลี่ เพราะฮุสตินอฟ จะฆ่าทุกคนจนกว่าจะได้ครอบครองเพชรรัศมีจันทร์
หายนะ มันคือหายนะ อันตราย หายนะ
เฮ้ย ไอ้ควายฟื้นแล้วเว้ย
เออ รู้แล้ว แต่ควายมันละเมออะไรของมันน่ะ หรือมันฝันร้าย
สงสัยประสาทหลอนเรื่องที่มันโดนมา
ผมว่าตอนนี้ปลุกพี่ควายก่อนดีไหมครับ
ไอ้ควาย
โอ้ย เจ็บนะเว้ย
แหมนิดๆหน่อยๆร้องเป็นควายถูกเชือดเลยนะแก
พวกเองไม่โดนอย่างข้าบ้างก็แล้วไป นี่ข้ายังไม่ได้ชำระสะสางเรื่องที่เองทำให้ข้าเป็นแบบนี้นะเว้ย
โอ้เพื่อนรักก็มันเกิดอุบัติเหตุอะ
แต่ทำให้ข้ากับตาย
แย่งชิงเพชรที่มีค่าขนาดนั้น อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ
ใช่ พวกที่จับพี่ไปมันบอกว่า เพชรรัศมีจันทร์เป็นเพชรที่ต้องคำสาป ใครที่ครอบครองเพชรนั้นต้องมีอันเป็นไปทุกคน
เอา